แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ ตัวทองคำนั้นเรามองเป็นตลาดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ คำนั้นได้หลุดนะครับ ทำเทรนขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะดูโครงสร้างตลาดนะครับ เกิดการ BOS เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราจะเทรดทองคำนะครับ เราจะหาโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับที่เราให้ความสนใจนะครับ ก็จะเป็นโซนแนวรับแถวๆราคา 2,341 นะครับ โซนแนวรับที่2เนี่ยจะเป็นโซนแนวรับแถวๆราคา 2,327 กลยุทธ์ในการเทรดของเรา เราจะรอนะครับให้สัญญาณเนี่ยกลับมานะครับ retest ทดสอบนะครับที่โซนแนวรับที่ 1 หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน confirm เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน confirm PA buy ที่โซนแนวรับเราจะ buy กลับขึ้นมา เราจะมาเก็บ TP แรกนะครับที่ราคา 2,364 วาง stop loss ไว้ที่โซนราคา 2,317.64 นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่ของทองคำวันนี้นะครับ